สวัสดีครับ ผมอาจารย์เปิ้ล สอนฮวงจุ้ยชัยภูมินำโชค ดึงพลัง 8 ทิศเพื่อสู่ความมั่งคั่ง วันนี้เราจะมาต่อกันในครั้งที่แล้วที่อาจารย์ได้พูดถึงชัยภูมิ ตอนนี้เป็นการปูพื้นฐานอยู่นะครับ เพื่อเราจะได้นำเอาความรู้ชัยภูมิเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องชัยภูมิ แล้วก็เรื่องพลัง 8 ทิศเนี้ยนำไปใช้จัดกับตัวเองได้ เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ได้ด้วยตัวเอง ขอเกริ่นนำนิดนึงครั้งที่แล้วอาจารย์ได้อธิบายถึงในการใช้ในคำว่าฮวงและฮวงจุ้ยแปลว่าลมกับน้ำว่าลมกับน้ำมีคุณสมบัติยังไง การจะรู้ได้ยังไงว่ามีลมเข้ามาในบ้านไหม การจะรู้ได้ไงว่าน้ำดีน้ำใสน้ำขุ่นเป็นยังไง ก็ขอให้ทุกคนได้ติดตามในคลิปที่ผ่านมาที่อาจารย์ได้อธิบายให้ฟังแล้ว วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องต่อไปในเรื่องของหมวดสาขาวิชาของฮวงจุ้ยนี้ ในโลกนี้มีกี่สาขา และแบ่งเป็นยังไงบ้าง และเราควรจะรู้อะไร การรู้ความรู้พวกนี้เราจะได้รู้ว่าถ้าเราจะเชิญอาจารย์ท่านมาดู หรือเราเรียนรู้เองว่าเราควรจะไปสายไหนในการจัดฮวงจุ้ย หรือในการเรียนรู้ให้เข้าใจในพื้นฐาน เรามาเริ่มกันเลย สายที่เป็นเอกเทศสายแรกนั้นเขาเรียกว่าชัยภูมิฮวงจุ้ย หรือทางทั่วไปก็จะเรียกว่าตีลี่ฮวงจุ้ยบ้าง หรือหลวงเถาฮวงจุ้ยบ้าง เกี่ยวกับเรื่องพื้นดินบ้าง ตีแปลว่าดินเนาะ เขาก็เรียนรู้กันไปเรื่องของชัยภูมิเนี่ยยังจะแบ่งออกเป็นอีกว่าเมื่อเราจัดชัยภูมิแล้วเราต้องรู้อะไร ในการจัดชัยภูมิเนี่ยมีผลถึง 70% ในการจัดฮวงจุ้ย อันดับแรกเราจะต้องรู้ในเรื่องของว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกเราเนี่ยรอบตัวเราเลยเนี่ยหรือเขาจะแบ่งเป็นสิ่งมหาภาพใหญ่แวดล้อมเนี่ยจะมีมังกรทั้งหมด 3 ตัวคือ 1 มังกรภูเขา มังกรที่ราบแล้วก็มังกรน้ำในการดูบริเวณสิ่งแวดล้อมรอบบ้านก่อน มังกรภูเขาก็หมายถึงทุกวันนี้ก็แทนด้วยตึกหรืออาคารสูง ส่วนมังกรน้ำก็ยังใช้คงเดิมคือแม่น้ำบ่อน้ำลำคลองสระน้ำส่วนมังกรที่ราบก็จะใช้ในที่โล่งหรือที่สูงที่ต่ำหรือพื้นที่ราบเขาเรียกว่ามังกร ในที่ราบ แล้วส่วนต่อไปก็เรื่องในกรณีของภายในชัยภูมิภายใน เช่น ให้ความสำคัญในเรื่องของประตูบ้าน ในเรื่องของห้องครัว ในเรื่องของห้องนอน แล้วก็ในเรื่องของห้องน้ำแล้วในเรื่องของประตูหลังบ้าน แล้วก็ในตำแหน่งต่างๆ ภายในบ้านห้องทำงานออฟฟิศนี่คือชัยภูมิภายใน และชัยภูมิภายนอก ส่วนสำคัญอีกไม่น้อยเลย ทุกคนชอบลืมไปเป็นโครงสร้างใหญ่เลย เขาเรียกว่าชัยภูมิเกี่ยวกับเรื่องรูปทรงต่างๆ เช่นรูปทรงของหลังคา รูปทรงของตัวอาคาร รูปทรงของพื้นดินก็จะมีผล ตัวนี้ชัยภูมิสาขาวิชานี้เป็นเอกเทศที่ทุกคนจะต้องเรียนมา เพราะมีเป็นเหมือนเสาหลักเสาเอกเป็นตัวใหญ่ของในวิชาฮวงจุ้ยเลยถึง 70% เลยที่เราจะต้องรู้ ซึ่งอาจารย์ทุกท่านหรือปรมาจารย์ทุกท่านที่รับดูฮวงจุ้ยทุกวันนี้จะต้องมีความรู้ในเรื่องของชัยภูมิมาเป็นอันดับหนึ่งก่อน ถือว่าส่วนสำคัญดังโบราณเขามีกล่าวไว้ว่า ถ้าชัยภูมิไม่ดีไม่เปิดหล่อแก ฉะนั้นชัยภูมิจะมีผล ส่วนรายละเอียดต่อไปก็คือในเรื่องของพลังทิศทาง พลังทิศทางนั้นก็จะแบ่งสาขาออกไปใหญ่ใหญ่อีก 2 วิชา ซึ่งมีผลในเรื่องของสาขาแรกเป็นสาขา formula คือตายตัว สาขาต่อที่ 2 ก็หมายถึงว่าสาขาในเรื่องของ time and space มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เรามาดูสาขาแรกก่อนเขาเรียกว่าวิชาซาฮะซีเก็ก ซึ่งซาฮะซีเก็กแล้วเนี่ยเมื่ออาจารย์ได้เรียนแล้วพอลึกๆไปเนี่ยซาฮะซีเก็กก็มีรอบเวลาของมันเหมือนกัน แต่วิชาซาฮะซีเก็กนี้จะเกี่ยวกับอะไร เรามาดูรายละเอียด ซาฮะซีเก็กนี้เป็นเกี่ยวกับทางเดินของน้ำทางน้ำเข้าน้ำออก เกี่ยวกับถนน เกี่ยวกับประตูรั้ว เกี่ยวกับการตั้งแทงน้ำเกี่ยวกับการตั้งบ่อเกิดเกี่ยวตั้งศาลพระภูมิ เกี่ยวตั้งโต๊ะทำงาน โดยการหาวงฟ้าวงคนวงดิน แบ่งออกเป็น 60 มังกร 70 มังกร 120 มังกร 160 มังกรจะต้องส่งเสริม 7 60 มังกรนี้ 72 มังกรต้องส่งเสริม 60 มังกรและ 120 ก็ต้องส่งเสริม 60 มังกร แล้วหาตำแหน่งจูป้อ หรือตำแหน่งฮวมกิม องศา ทองคำออกมา ซึ่งวิชาซาฮะซีเก็กนี้ไม่สามารถจะบอกเวลาหรือจะบอกผลของมันได้ว่าจะเกิดผลเมื่อไหร่ เห็นผลเมื่อไหร่ เราจะต้องจัดไปรอรอบเวลาของมัน ส่วนสาขาที่ 2 อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า time and space หรือเวลาเขาเรียกว่าวิชา 64 ขวยหรือ 64 ก้า หรือ 64 ขวยหรือ 64 ก้า หรืออีกสาขาหนึ่งก็คือ ดาว 9 ยุค หรือเสวียนคงป่วยแชร์ พูดง่ายๆคือสาขาซำง้วงสาขา ซำง้วงเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 สายคือสาย 64 ขวยกับสายดาว 9 ยุค ซึ่งตัวนี้ก็จะบ่งบอกถึงเวลา time and space เช่นเมื่อเราจัดฮวงจุ้ยในรอบยุคนี้ ปีนี้จะเกิดผลเมื่อไหร่ ปีไหนเดือนไหน โดยแบ่งเป็นรอบยุค 20 ปี แบ่งเป็นดาวปี ดาวเดือน แล้วก็ดาววัน และก็ดาวยามอีก ซึ่งจะสามารถกระตุ้นและเสริม สามารถวันเดือนปีเวลารอบยาวของมันเนี่ยจัดให้ได้เห็นผล คือเอามาแมทเอามาเสริมกับซาฮะหรือซำง้วงมาประสานกัน เขาจะเรียกว่าจงฮะ นี่คือสาขาวิชาฮวงจุ้ยทั้งหมดที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าเราต้องมีความรู้พื้นฐานแต่แรกเลยว่าเป็นยังไง หวังว่าคงจะได้รับความรู้จากการสอนชัยภูมินำโชคและดึงพลังบ้าน8ทิศ อันดับแรกเหมือนการลงเสาเอกนะครับ อาจารย์จะค่อยปูพื้นไป แล้วเราก็จะได้ความรู้แล้วไปจัดตัวเองให้เห็นผลได้แน่นอน วันนี้ขอยุติการเรียนการสอนเท่านี้ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เปิ้ล